ฝั่งนี้ต้องเต้นแรงๆหน่อยนะคะ
ฝั่งนี้ต้องเต้นแรงๆหน่อย
มา
อยู่ในมุมมืดเราต้องเต้นออกมาให้โดดเด่นนะครับฝั่งนี้นะครับ
งั้นเดี๋ยวมอบเวทีให้น้องปอก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคครับผมขอเชิญเพื่อนๆอีกสามคนบนเวทีเลยครับ ไม่มีบนเวที <laughs> มีแต่ลานนะฮะ
ครับผม บนเวทีก็บนเวทีนะ เตรียมตัวจากนั้นฉันจะไปหาเธอเธอจะบอกใครฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่รอดูว่าคืนนี้จะอ้าอ้าอ้าหรือเปล่าดนตรีเป็นเพลงเพลงกำลังถึงเพลงเจอใครอีกคนเอาแต่กดมือถือแล้วเธอก็เป็นคนที่อยากจะ คืนนี้ เธอจะไม่เงยหน้ามองสักทีแต่เรา คงคิดไปไกลอยากทิ้งคนชายไม่มองอาคนอยู่แบบนี้ก็แค่คนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากวันที่นี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันตกใจและคืนนี้ร้องได้และฉันรัก กับใคร ขอเสียงดังนี้เลย ดูนาฬิกาใกล้เวลาเที่ยงคืนคงได้เวลาที่จะเข้าไปทัก ฉันแก้วเธอดูสักหน่อยเพื่อเราไปเธอจะหนีไปกลัวไม่ถึงการจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วไม่โชคร้ายตัวจะกลายเป็นฉันคนเดิมอีกแล้ว ก็เธอไม่เงยหน้ามองสักที เราเราให้คิดไปไกลอย่าทำเป็นตาแล้วไม่มองตากันอยู่แบบนี้แต่เธอคนนี้ไม่ฉันและเธอต้องชิดไกล หากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไป ไม่ทันเปิดไฟในคืนนี้ เราจึงจะหา ใครเธอไม่ต้องพูดอะไรมากมายเธอทุกอย่างลงมันพาไปไหนไหนบ้านกันไหนกับแท็กซี่เชื่อพี่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าคุณเจ้าชู้ขนาดนั้นก็จะต้องตีต้องสิบแปดดูที่อยากที่สุดก็คือมาลองดูมันผ่านไปแล้วยุคที่คุณยังเพื่อนกูอ่ะ ที่ผมไม่รู้ไม่เสียขาที่เรายอมเอาตัวแรงขนาดนี้มานานๆที่จะปวดทีแต่เธอไม่บอกแต่กันอยู่แบบนี้ ก็คนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไป หากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเข้าใจ เราสอง เราไม่มีน้ำใจ ขอเสียงคนโสดตรงนี้หน่อย โอ้ฝั่งนี้สุดยอดเลย ความน่ารักของเธอน้ำมันเบบี้โด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยกมาขอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บดี อยู่ฟิตยิ้มใจได้แม่นคนโคตรพร้อมกันอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ ตัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ขู่ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ชัวร์โสดนะโสดนะ ได้มาพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูที่นี้ก็แฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ที่ที่สองก็แฟนไม่มีฉันจากที่เธอเอาเธอเธอไปโยนกันให้ดีแฟนตัวเองที่ต้องเธอมาให้ดี ก็ปิดกระปายปิดกระปายก็ปิดกระปายปายโสดคิดเป็นร้อยคิดเป็นร้อยนี่คือกองรักโสดมันเบาลองของมันมาได้เวลาใหญ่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  โอ้ยเป็นใจปวดหัวแม่เป็นเต็ม เงินแต่ต้องลุกมา วันนี้มาก สูงมันโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าทิ้งเธอเอาเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนที่ถูก เลยอยากจะถามเอาอะไรชัวร์ชัวร์แค่บอกไหน แต่ได้โอนมา I love you เธอบอกให้รู้ ที่จะไม่มาก็แปล ความโสดนะ ที่จะไปที่จะไปไป ที่จะร้อยที่จะร้อยที่จะสองนะ นาเวลาวันเวลาเวลาใจลอยลอย ความโสดประมาณที่จะไปที่จะไปที่จะไปไปที่จะร้อยที่จะร้อยที่จะสองร้อยเวลาเวลาวันเวลาเวลาใจลอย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  โอ้ย สวัสดีคุณครูรักด้วยนะครับผม เสียงขอเสียงสุดท้ายหน่อยแล้วดังๆเลยขอเสียงสุดท้ายแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้